สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่กำลังรับชมช่างอุดครับผม พบพ้อกับช่างอุด มื้อนี้สิพามาเบิง ปัญหาของเสื้อสูบอีกแล้วครับผม เสื้อสูบเรื่องหนาผมเป็น เจ โอ แปด นะครับ เจ โอ แปด สิให้เบิ่งว่าเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เพิ่นมาจั่งใดนี่เพิ่นคือเอาหัวหมูมานำน้อ เพิ่นว่าเสื้อเพิ่นสุดมันโกงน้ำดันนั่นแหละครับผม ก็เลยสิมาทำการแก้ไข เดี๋ยวถามจารย์ตอมก่อน จารย์ตอมสวัสดีครับ สวัสดีจารย์ตอม หอมสายจวด อันหัวหมูเพิ่นเอามาหยังอาจารย์
ฮะ
เพิ่นเอาหัวหมูมาหยัง
หัวหมูเพิ่นเอามาซอยจุ
ฮะ
ซอยจุ
บ่แม่นหัวหมูเสื้อสูบ เจ โอ แปด นี่แหม
อันนี้วะ
เออ นี่แหมเพิ่นเอามาหยัง คือต้องได้ใส่นำกัน
มันต้องใส่ควบคู่กัน
บ่ใส่ควบคู่กันได้บ่
บ่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่เนี่ยว่า มัน ไอ้ตัวเสื้อที่ต่ำกว่าตัวหมูหัวหมู
อ๋อ หมายถึงหน้าฝามันมันเรียบเท่อกันหมด
อ่า
คันใส่แต่เสื้อนี่เสื้อมันสิบางแล้ว หัวหมูมันสิไปค้ำมึงสิบ่
อ่า
มันสิกดบ่ลง
แมนคือว่า
อ๋อ
ตัวปลาเก็นมันต้องท่วมนี้แล้วมันต้องเต็มนี้แล้วนะปลาเก็น
เออ โอ้ เพิ่นเลยเอาหัวหมูมาให้ใส่นำ
ครับ ประมาณนั้น
เออ ประมาณนั้น เอาพี่น้อง ใส่บ่ใส่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ หลายคนอาจสิสงสัยว่า เอ้า ข้อยบ่ใส่หัวหมูได้บ่ ก็ได้บ่เป็นหยังครับ แล้วแต่ช่าง ช่างเพิ่นแก้ไขได้ มันก็ส่วนที่มันเกิดปัญหามันก็มีแค่นี้หน้า หน้าสัมผัสนี่นิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดปาดเสื้อแล้ว ถ้าคิดว่ามันติดมันหยังก็ร้านค้าเพิ่นอาจสิตะไบ เอ้ย เว้าผิดบ่แม่นร้านค้า พวกอู่พวกซ่อมเพิ่นอาจสิตะไบลงก็ได้นะครับ เพิ่นอาจสิบ่ต้องปาด หรือว่าเพื่อนช่างบ่สบายใจนะครับ ปาดหน้าเสื้อแล้วเสื้อมันต่ำนะครับ ก็เอาหัวหมูมาปาด คือตัวนี้ก็ได้นะครับผม คือจันตอมเพิ่นว่าล่ะ เพิ่นว่าปาดเสื้อแล้วเสื้อมันต่ำ เพิ่นก็ต้องมาปาด หัวหมูให้มันลงตามกันนั่นซั้นนะครับผม เอาพอเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ถ้าเอาหัวหมูมาก็ปาดพร้อมก็ดีครับ เอาอาจารย์ อันไหนอีกบัดนี้
แล้วเลย
จะสูบรถหยังอีกบัดนี้
เสือสะพดไงครับ
รถใหญ่อีกแล้ว อันนี้เป็นอะไรนี่ อ่านที่รหัส อี เอช อี เอช เจ็ดร้อยตัวนี้ อี เอช เจ็ดร้อยปาดลงไปหลายปานใดอาจารย์
อ่าสองจุดกับอีกหนึ่งขีดของไมโคร
ศูนย์จุดสองหนึ่งมิลนี่มันเป็นจักจุดเนี่ย
อันนี้คืออันนี้คือไมโคร
ไมโคร
อันนี้คือว่าจุด
จุด
อันนี้คือว่ามิล
มิล
ครับ
รวมแล้วเป็นเท่าใดเนี่ย
อ่าสองจุดกับอีกหนึ่งไมโคร
สองจุดกับอีกไมโคร
อ่า
เออบ่รู้ดอกสองจุดนี่มันหนาปานใดวะฮะนี่มิลหนึ่งนี่มีจักจุด
มิลหนึ่งมีอยู่สิบขีด
มีอยู่สิบขีดเป็นจักจุดนั่นล่ะสิบขีด
สิบขีด
เออ
ก็เป็นหนึ่งจุด
สิบขีดกับสิบจุดตัว
เอ้ยสิบจุดแต่นน
หนึ่งมิลก็มีสิบจุด
สิบขีด
สิบขีด
เท่ากับหนึ่งจุด
เท่ากับหนึ่งคือจุด
อ่า
มิลหนึ่งบอกเอิ้นจุดหนึ่ง
เออ
บ้าผู้ใดพาเอิ้นมิลหนึ่งเป็นจุดหนึ่งขนาดเส้นหนึ่งนี่มีจักจุด
อ๋อมิลหนึ่ง
เออ
มีจักจุด
มีสิบจุด
เออแล้วสิบจุดมีจักมิล
สิบจุดมีมิลหนึ่งเอา
โอ้ติดติดทางมา
หนึ่งจุดนี่เป็นจักมิลเนาะในในมิลหนึ่งมีจักจุดเอาถามบางสิ
มิล
มิลหนึ่งมีจักจุด
อันนี้อันนี้เดี๋ยวนะอ่า
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่าอ่าเดี๋ยวนะอัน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 จุด
เออ
อันนี้มิลหนึ่งปะ
เออ
มิลหนึ่งจะจุดเด้
เออ
มีอยู่สิบจุด
มิลหนึ่งมีสิบจุด
อ่าสิบจุดมี
เราสิบสิบจุดเป็นจักมิล
มีมัน จะจะจะ
สิบจุดนี่เป็นจักมิล
มิลเดียว
เออสิบจุดเป็นมิลเดียวโอ้ข้อยก็งงนำเจ้าละเอาพี่น้องเว้าน้องหัวม่วนกับนายช่างเพิ่นไปเอาผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็คือสังวดว่าอันนี้เพิ่นสิเอาหัวหมูมาบ่เอามาก็ได้เด้นี่แต่ว่าเพิ่นบ่เอามาก็ได้เพราะว่ามันมันบ่มีเฟืองมันมันบ่เลยไปค้ำนะมันบ่คือ เจ โอ แปด ครับผม เจ โอ แปด เจ โอ แปด ฝามันฝามันเลื่อยมานะครับฝามันเลื่อยมามันมันมีส่วนของเฟืองเนาะเพิ่นก็เลยต้องเอาหัวหมูมาปาดมาตามนะครับผมเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผมคลิปหน้าจังว่ากันขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่รับชมนะครับไปแล้วอาจารย์ทอมสวัสดีครับ